Why you follow me? Why you walk here?
Tinitignan ko lang kung anong lugar to.
ฮะ
Tinitignan ko lang.
อ่าก็ได้ ข้างหลังค่ะเพื่อนๆเพชรเดินคนเดียวนะคะ เดินถ่ายรูปอยู่แล้วก็มีผู้หญิงเนี่ย เดินตามมา ก็คือร้านค้าที่นี่นะคะ ไม่ให้ยอมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะเพื่อนๆเพชรก็เลยจะคงไม่ได้กินที่นี่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเพชรก็พยายามจะซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ พนักงานบอกว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอ
นี่เป็นครั้งแรกของเพชรที่มาเยือนเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ ประเทศที่มีประชากร หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านคน
สวัสดีค่ะ
มีผู้กล่าวขานว่าเมืองหลวงมะนิลาเป็นเมืองที่มีความวุ่นวายอีกเมืองหนึ่งในเซาท์เอเชียตะวันออก มีศิลปะร่วมสมัยได้มีโอกาสเกิดขึ้นใหม่มากมายในเมืองมหานครมะนิลาแห่งนี้รวมทั้งศิลปะดั้งเดิมการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม มาค่ะ เรามาดูเมืองมะนิลาฟิลิปปินส์ ด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang ค่ะ ตอนนี้เพชรยืนอยู่ที่แม่น้ำในมะนิลาค่ะ เป็นแม่น้ำลำคลองที่มีความยาวมากเลย และตรงนู้นที่เพชรเห็นก็คือเรือข้ามคลองค่ะ แล้วด้านหลังของเพชรก็มีเรือฟรีด้วยตรงนี้นะคะ แม่น้ำแห่งนี้มีชื่อว่าปาสิกค่ะเพื่อนๆ ว้าว น่าสนใจมากเลย เพชรมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ มาเดินทางมาสามชั่วโมงนะคะ มาถึงก็เช้าตรู่เลย เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรก็มาถึงฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ใจกลางเมืองหลวงเลยมะนิลาด้วยแท็กซี่ ไปค่ะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกของเพชรเลยที่มาฟิลิปปินส์ในตัวเมืองของ ฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือมะนิลา ว้าว เดี๋ยวเราไปข้ามเรือนั้นกันค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเพชรมาคนเดียวนะคะ โซโลเลยมาเดินในมะนิลานะคะ ก่อนมาผู้คนก็เตือนบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือการล้วงกระเป๋ากับการที่ไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ วันนี้เป็นวันแรกทุกอย่างก็ยังเรียบร้อย ตรงนี้มีปลูกคะน้าด้วยเป็นผัก ว้าวเพื่อนๆนี่ปลูกผักในท่อเลยอ่าด้านหลังของเรานี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ต้องจ่ายเงินก่อนนะ มาดู จ่ายเงินก่อนคนเท่าไหร่ How much for for one five คนละห้าพิโซนะคะเพื่อนๆ ลักษณะเรือก็เป็นแบบว่าไม้เลยค่ะอ่าใช้เครื่องมอเตอร์นะ ได้ยินเสียงมอเตอร์เลยเหมือนน้ำมันปึ้ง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 โอ้โหมีถังน้ำมันตรงนี้ด้วยอ๋อ เรือไม่ได้ใช้คนขับนะคะ ใช้แรงมิเตอร์เนี่ย ดัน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  แล้วก็ข้างหน้านี่ก็แค่เพียง หางเสืออยู่หน้าเรือเพื่อน คนละห้าพิโซก็คือสามบาท ข้ามเรือจากฝั่งนู้น เพื่อข้ามมาฝั่งนี้ค่ะเพื่อนใช้เวลาเพียงสองนาทีเท่านั้นนะคะ เรือก็มาถึงแล้ว เรือของฟิลิปปินส์จะมีแบบปีกเนี่ยโอ้โหลักษณะอ่าแคนขับได้ด้วยนะ ขับได้ด้วย นี่คนถือหางเสืออยู่ตรงนี้ พอออกมาจากท่าเรือนะคะเพื่อน ก็จะมีรถนี่จอด มีสวนสาธารณะด้วย มีผู้คนนั่ง อ่า นี่คืออะไรอ่ะ น่าสนใจอะไรเนี่ย The Landing Government Spanish East Indies คิดว่าเป็นอนุสรณ์ สถานที่อะไรสักอย่างนะ ที่อยู่ด้านหลังนี่ โห ออกมาแล้วก็มีรถนี้จอดเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเรียกว่ารถอะไรนะ เนี่ย โฟบา โฟบา ฮอบลาคอนชั่นเนาะ จะบอกว่าเหมือนรถสามล้อบ้านเราอะ เป็นทรงมอเตอร์ไซค์นะ มีล้อสามล้อ แต่มีความที่ มีเอกลักษณ์นิดหน่อยมีร่ม ร่มระดับหนึ่งให้ คนนั่ง ร่มระดับหนึ่งให้คนขับ ดูมีเอกลักษณ์จอดกันเยอะมากนะ ถนนซอยนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเพชรจะไปหาอาหารเช้ามื้อแรกในฟิลิปปินส์ทานนะคะเพื่อนๆ นอนไปแล้วสองชั่วโมง อย่างที่เพื่อนได้ยินเลยว่าเสียงตอนนี้อื้ออึงมาก เสียงไม่ชัดไม่เคลียร์เพราะหนึ่งมาถึงรอบเช้าเลยตีห้ามันแบบ นะ ทั้งคืนอะนั่งบนเครื่องบินอะเหมือนได้นั่งอะแต่มันไม่ได้หลับอะ แล้วก็ นี่อะไรอะ พระเยซูอะ แล้วก็โชคดีนะที่มาถึงโรงแรมแล้วอะ เจ้าหน้าที่โรงแรมให้เช็คอิน early
มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู ห้องพักกันค่ะ ราคา ประมาณ สามพัน บาทนะคะ คืนนี้ดู ปึ๊บ โอ้โห ห้องกว้างมาก เข้ามาก็เจอนี่ก่อนเลย ที่วางกระเป๋านะ มีตู้เสื้อผ้า ตู้ใหญ่เวอร์อะ มีผ้าคลุม มีเตารีด รองเท้าแตะ
Or a checklist, but a shift of mindset led by our C E O, expected by employees. A new sense of purpose for all, training for all, new set of
เวลา แปดโมงเช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิวกัน โอ้โห
E S G reporting to attract investors.
โอ้สระว่ายน้ำ
Procurement teams are identifying and sourcing sustainable solutions for our hotels.
ไปค่ะ ขออนุญาต
And loyalty teams are building truly sustainable experiences for guests.
เก็บ ข้าวเก็บของก่อนนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันแรกของเพชร
Our regional teams are engaging all operations to implement and sustainability
ที่อยู่ใน ฟิลิปปินส์มะนิลา เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเช้านี้จะได้อะไร กิน
And our T and C teams are ready to train.
จะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามนะ งงนิดหน่อยเพราะว่าถนนที่นี่ วิ่งตรงข้ามกับประเทศไทยนะ คนขับขับมาจากทาง คนขับนั่งซ้ายมือ เวลามองถนนแล้วตรงข้ามกับประเทศไทยอ่ะจะงงนิดหน่อย ไปค่ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นคันนี้เลย มาแล้วรถจิ๊บนี่ โอ้ยยาวอะ ลักษณะแบบว่าคนขับกับคนนั่งนี่ ไม่มีอะไรกั้นเลยเพื่อนๆ เออเป็นรถแบบยาวนะเลยทรงยาว เดี๋ยวจะต้องเล็งด้วยว่าห้างสรรพสินค้า ที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะว่า ครั้งแรกนะโดยสารนะคะเพื่อนๆจ่ายตรงนี้เลยนะ คนละสิบห้า พิกโซ สิบพิกโซมันหกบาท สามบาทเก้าบาท ค่าโดยสารเก้าบาท เออตรงนี้เหมือนจะทำใหม่เลยอ่ะมันเป็นแบบเขื่อนตลอดทางแล้วทำสวนสาธารณะด้วยนะ มีสะพาน โอ้โหเห็นอะไรบางอย่างแล้วเพื่อนๆรปภถือปืนน่ะ ได้ซุปเห็ดไปหนึ่งถ้วยนะคะกาแฟหนึ่ง ขนมปังหนึ่ง ยังไม่ทันได้ถ่ายเลยเพื่อนๆทานหมดแล้วค่ะก็หิวมากเมื่อคืนก็ ไม่ได้กินอะไรนะคะรอบดึก และเช้าก็เดินทางมาตั้งแต่เช้า หิวมากถ่ายวิดีโอไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยไปแล้ว
พอที่นี่แบบว่าอุปกรณ์เยอะมากจริงๆมีปืนมีไฟฉายมีที่อะไรนะกุญแจที่จับอ่ะเขาเรียกว่ากุญแจอะไร กุญแจมือ มีกระป๋องยาโอ้โหอุปกรณ์ครบ
ตอนนี้เป็นรอบขากลับเฮแดง เพื่อนค่ะนี่ก็เป็นวันแรกของเบนที่มาถึงมะนิลา ก็คือหนึ่งสิ่งเลยที่สังเกตก็คือรถไม่บีบแตรนะเออเมืองหลวงของฟิลิปปินส์นี่รถไม่บีบแตรแล้วก็ค่อยๆขับไปค่ะไม่มีการจ่อไม่มีการบีบแตรไล่กันนะค่อยๆจ่อไปแต่แท็กซี่ที่นี่เบรกกระชากนิดหน่อยนะจากความที่เห็น วันนี้ฝนตกค่ะแล้วเสียงของเพชรเหมือนอื้ออึงนะก็คือเหมือนร่างกายต้องการพักผ่อนว่าจะทานยาแล้วก็นอนเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้เพชรจะทำอะไรใน มะนิลาฟิลิปปินส์สำหรับสิบวันที่จะถึงนี้
อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมวันที่สองนะคะ วันแรกป่วยนอนซมเลยค่ะ วันที่สองก็ มานั่งอยู่เนี่ย เป็นวันที่ย่ำแย่ที่สุดนะคะ มาถึงฟิลิปปินส์แล้วก็ป่วย